กรมการค้าต่างประเทศเดินหน้าแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่ออำนวยความสะดวกทางการค้าโดยปรับลดเงื่อนไขการขออนุญาตเป็นผู้ส่งออกข้าวปรับลดขั้นตอนการจดทะเบียนออกฟอร์มและลดต้นทุนตลอดจนสร้าง New Products วงการข้าวไทยในตลาดโลกเช่นข้าวพื้นนุ่มข้าวเพื่อสุขภาพเป็นต้นซึ่งในส่วนของกรมการค้าต่างประเทศได้ดำเนินการปรับลดขั้นตอนการขึ้นทะเบียนส่งออกข้าวจากเดิมซึ่งใช้เวลาถึง 3 วันให้เหลือเพียง 30 นาทีสามารถดำเนินการได้ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ทั้งนี้การปรับลดปริมาณสต็อกข้าวและค่าธรรมเนียมการขอหนังสืออนุญาตประกอบการค้าข้าวกรมการค้าภายในอยู่ระหว่างเร่งดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลต่อไป สำหรับในปี 2568 คาดการณ์ว่าการส่งออกข้าวไทยจะมีปริมาณ 7.5 ล้านตันลดลงจากตัวเลขการส่งออกข้าวในปี 2567 ที่ในช่วง 11 เดือนคือมกราคมถึงพฤศจิกายน 2567 ส่งออกข้าวแล้ว 9.19 ล้านตันมูลค่าประมาณ 28,874 ล้านบาทหรือประมาณ 5,947 ล้านเหรียญสหรัฐ ทั้งนี้กรมการค้าต่างประเทศจะได้ติดตามตัวเลขการส่งออกอย่างเป็นทางการจากกรมศุลกากรอีกครั้งในช่วงปลายเดือนมกราคม 2568 นี้